ดูดวงชาวราศีพิจิก ปิดวาจาให้เงียบ รู้คนเดียวถูกรางวัลที่1ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ให้หลบหลีกซ่อนเร้นนะครับผมถูกรางวัลที่1รู้คนเดียว นะผมแต่ก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะผม250บาทพบติดตัวไว้นะจ๊ะ นะผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมารครับมารยังสะดุ้งนะครับผม250บาท ส่งฟรี นะครับผมเหรียญเก่านะจ๊ะนะทักไลน์มา sunny4289 โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอไม่ได้แต่ถ้าปิดวาจาให้เงียบจะมีโอกาสดีๆเข้ามาเริ่มต้นที่ดีนะผมท่านเชื่อเรื่องคนผีแอบฟังอยู่หรือเปล่าล่ะนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างปิดวาจาให้เงียบและดวงชะตาจะเปิดเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผันปัญหาต่างๆเบื่อหน่ายเกิดเรื่องราวต่างๆซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นอย่าพูดจะพูดทำไมล่ะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมีเกณฑ์ชะตาต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหนให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาคุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้สังเกตในโชคชะตาดวงนี้เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอไม่ได้ในโชคชะตาดวงชะตาของท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะร้ายจะกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะฉะนั้นท่านต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบร้อนเดี๋ยวจะเป็นหนี้สิน นะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคทำอะไรช้าๆได้ผาเล่มงาม อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาถือดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ครับผม The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มฟ้าผ่า The Tower เพราะว่าดวงนี้อาจจะมีเกณฑ์ชะตาต้องทะเลาะวิวาทเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆปิดวาจาให้เงียบครับ นะผมคนหมั่นไส้ท่านจะได้หยุดนะผมเขาก็บอกไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็น นะก็ไม่ได้สนใจก็จบ นะผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Star ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่ธรณีกรวดน้ำข้ามขันให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งดาบสองไขว้ มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านใช่กลัวใครซะที่ไหนล่ะ ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นนะผมการตัดสินใจอย่างน่ากลัวถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรบางอย่างจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท้ายคลิปรับฟังดูดวงต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาราศีพิจิกประจำเดือน ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้มีแนวโน้มที่น่าสนใจ และมีความเปลี่ยนแปลงในหลายด้าน ทั้งเรื่องการงานการเงินการเรียนและการค้าขายมาดูกันว่าแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรบ้าง ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารเข้าสู่ราศีของคุณส่งผลให้คุณมีพลังและความมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ และมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำเสนอไอเดียแปลกใหม่ ให้กับทีมและหัวหน้างาน ตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงาน ในบริษัทโฆษณาคุณอาจจะคิดแคมเปญใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยี AR Augmented Reality ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของลูกค้าซึ่งเป็นไอเดียที่แหวกแนว และน่าสนใจ ทำให้เจ้านายประทับใจและอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งในอนาคต อย่างไรก็ตามความกระตือรือร้นนี้อาจทำให้คุณหุนหันพลันแล่นได้ง่าย ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ และรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงานด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงาน เช่นการปรับโครงสร้างองค์กร หรือการย้ายแผนก ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงแต่จงมองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตัวเอง ปลายเดือนดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ ในที่ทำงานอาจมีโครงการสำคัญที่คุณได้รับมอบหมาย ซึ่งถ้าทำสำเร็จ จะเป็นผลดีต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณอย่างมาก ด้านการเงิน ในเรื่องการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเช่นกันดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมอาจเป็นโบนัสพิเศษ หรือมีงานพิเศษที่สร้างรายได้เสริม ตัวอย่างเช่นคุณอาจได้รับการติดต่อให้เป็นวิทยากรในงานสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับความเชี่ยวชาญของคุณ ซึ่งนอกจากจะได้ค่าตอบแทนที่ดีแล้ว ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงและเครือข่ายใหม่ๆอีกด้วย อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ที่โคจรเข้ามาในตำแหน่งการเงินของคุณอาจทำให้มีค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเช่นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ดังนั้นควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน และระมัดระวังในการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่น่าสนใจเข้ามาแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจอย่าใจร้อน หรือหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ไว้ใจได้ก่อนลงทุน ปลายเดือนการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้น อาจมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมาหรือได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการเริ่มออมเงินเพื่อเกษียณหรือการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และค้นพบดาวพุธโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อการศึกษาทำให้คุณมีความกระตือรือร้น ในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีความเข้าใจในเนื้อหาวิชาต่างๆได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์คุณอาจพบว่าตัวเองเข้าใจทฤษฎีที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นและสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการทำโปรเจกต์ได้อย่างสร้างสรรค์ทำให้ผลงานของคุณโดดเด่นและได้รับคำชมจากอาจารย์ นอกจากนี้คุณอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่น่าสนใจเช่นการประกวดนวัตกรรม หรือการเข้าค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาเนื่องจากมีกิจกรรมและงาน ที่ได้รับมอบหมายมากขึ้น คุณอาจรู้สึกเครียดและกดดันแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการจัดการเวลาที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ ปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทบทวนความรู้และเตรียมตัวสอบถ้ามีการสอบสำคัญในเร็วๆนี้ควรวางแผนการอ่านหนังสือ และทำแบบฝึกหัด อย่างเป็นระบบอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพื่อให้สมองปลอดโปร่ง และพร้อมรับความรู้ใหม่ๆสำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและติดต่อสถาบันการศึกษาที่สนใจคุณอาจได้รับคำแนะนำ ที่มีประโยชน์จากรุ่นพี่หรืออาจารย์ที่ปรึกษา ซึ่งจะช่วยให้การตัดสินใจเลือกสาขาวิชาหรือมหาวิทยาลัยเป็นไปอย่างรอบคอบมากขึ้น ด้านการค้าขาย สำหรับชาวราศีพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่า มีแนวโน้มที่ดีในการเติบโตและขยายกิจการดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีส่งผลให้คุณมีโชคในการทำธุรกิจ และมีโอกาสพบกับลูกค้าหรือพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารคุณอาจได้รับโอกาสในการขยายสาขาหรือเปิดบริการเดลิเวอรี่เพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายและฐานลูกค้าให้กว้างขึ้น หรือถ้าคุณขายสินค้าออนไลน์คุณอาจได้รับการติดต่อจากแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่ ให้นำสินค้าไปวางจำหน่าย ซึ่งเป็นโอกาสในการเข้าถึงตลาดที่กว้างขึ้น ในช่วงต้นเดือนยอดขายอาจจะไม่สูงมากนัก แต่เป็นโอกาสดีในการปรับปรุงกลยุทธ์ทางการตลาดและพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการคุณอาจพบว่าการลงทุนในการโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียหรือการจัดโปรโมชั่นพิเศษสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ กลางเดือนเป็นช่วงที่ยอดขายเริ่มปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะจากลูกค้าประจำที่กลับมาซื้อซ้ำแสดงให้เห็นถึงความพึงพอใจในสินค้าหรือบริการของคุณ